สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้าหญิงแล้วก็เจ้าชายทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคนต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยสำหรับการกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งการคอมเมนต์การกดแชร์นะคะ แล้วก็ทุกๆเรื่องราวนะคะ ทุกๆกำลังใจที่เข้ามา support ให้กันและกันในช่องนี้นะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจดีๆ ส่งพลังงานดีๆให้กับทุกๆคนในทุกๆวันเช่นเดิมนะคะ รับฟังไว้เป็นอะไรที่มีความสุขนะคะ มีภูมิต้านทานให้จิตใจเราเข้มแข็งนะคะ มีกำลังขับเคลื่อนนะคะ กระบวนการการใช้ชีวิตของเราในประจำวันนะคะ เพื่อที่จะตัดสิ่งลบๆออกไปนะคะ ไม่ต้องไปคิดมันนะคะ ปล่อยมันทิ้งไปเลยนะคะ topic ของเราค่ำคืนนี้มาส่งทุกๆคนเข้านอนนะคะ กับ topic ของเรานะคะ สอง energy เขานะคะ กับ topic ของเราคืนนี้เขาฝากมาบอกอะไรกับคุณเป็นพิเศษนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิกับน้องสามตัวให้เลือกนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ ทำสมาธิให้นิ่งเลือกไม่ได้กดหยุดไว้ก่อน ใครเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูกองที่หนึ่งกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ กับ topic ของเราค่ำคืนนี้นะคะ ดูสิว่าคืนนี้เขาฝากมาบอกอะไรกับคุณเป็นพิเศษนะคะ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตสื่อถึงคนกองที่หนึ่งค่ะ คืนนี้เขาฝากมาบอกอะไรกับคุณเป็นพิเศษคะ คนกองที่หนึ่ง เรามาดูซิ Six of Wands ฉันอยากมาหาเธอจังเลย ฉันอยากจะเข้ามาทำให้เธอภูมิใจในตัวตนของฉันนะคะ อยากที่จะเข้ามาชนะหัวใจของเธอ ความรู้สึกมันเบ่งบานนะคะ หกไม้เท้ามันเหมือนกับความรู้สึกมันสุกงอมจะแย่อยู่แล้วนะคะ หกไม้เท้า เป็นการได้กลับมาอย่างภาคภูมิใจนะคะ กลับมาทำให้คุณมีความสุข อยากทำให้คุณภูมิใจในตัวตนของเขา อยากเข้ามาสร้างความสุขกับคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอีกนะว่าได้อะไรอีก อยากมาหาคุณเหลือเกิน ออกมาแล้วนะคะ สี่ดาบแล้วก็เก้าไม้เท้านะคะ อยากบอกว่าสี่ดาบนี้นะคะ มีความนิ่งความเงียบยังไงก็ตาม เก้าไม้เท้าเขายังไม่ยอมแพ้นะคะ เขารู้สึกว่าเขาอยากมาหาคุณ เขาอยากกระเถิบสถานะความสัมพันธ์กับคุณด้วยนะคะ ถึงแม้จะเป็นสี่ดาบที่นิ่งเหลือเกิน อยากบอกให้รู้ไว้ตอนนี้ฉันนิ่งอยู่ใช่ไหม นิ่งเงียบแบบนี้ แต่ก้าวไม้เท้าออกมาบอกว่าฉันไม่ยอมแพ้ต่อสิ่งใดนะคะ แม้ว่าจะเจ็บปวดเสียใจยังไง ฉันก็จะเข้ามาหาเธอให้ได้ ฉันจะเข้ามาหาเธอนะ ฉันจะทำให้เธอมีความ ความสุขนะคะ อยากทำให้คุณมีความสุขอีกครั้งหนึ่ง อยากเข้ามาพบเจอกับคุณมากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิได้อะไรอีกนะ The World นะคะ รอการเดินทางมาพบเจอกับคุณอยู่ทุกคืนทุกวันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นรอการเปลี่ยนแปลงนะคะ สิ่งใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้น The World การกำเนิดเกิดใหม่นะคะ การขยับสถานะความสัมพันธ์ การเปลี่ยนแปลง การโยกย้าย การได้เดินทางมาพบเจอกับคุณ ก็อย่างที่บอกค่ะว่าเขาอยากมาพบเจอกับคุณมากๆนะคะ หนึ่งถ้วย สวยงามมากๆค่ะทุกคน เป็นหนึ่งถ้วยที่รู้สึกว่ามีความคิดถึงคุณมากๆนะคะ เขาคิดถึงคุณ ความรู้สึกมันท่วมท้นนะคะ อย่างที่บอกว่าใบแรกออกมาก็คือมันท่วมท้นละ ความรู้สึกที่มันเก็บไว้อยู่ในหัวใจนะคะ ที่มันสุกงอมมากๆ ที่มันต้องการที่จะ เข้ามาเจอกับคุณ อยากที่จะขยับสถานะความสัมพันธ์ของคุณ อยากที่จะเปลี่ยนแปลงสถานะ จากที่นิ่งๆเงียบๆ จากที่ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย อยากที่จะ สเต็ปขึ้นมาสถานะการเป็นแฟน การ commitment กัน หรือว่าการได้เปลี่ยนแปลงสถานะใหม่ไปสู่อีกสถานะหนึ่งนะคะ The World นะคะ การเปลี่ยนแปลงคุณอาจจะเจอเรื่องเซอร์ไพรส์ที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันเกิดขึ้นก็ได้ เพราะฉะนั้นอยากบอกว่าหนึ่งถ้วยนี้ฉันคิดถึงเธอมากเหลือเกิน ฉันอยากที่จะเข้ามาขอโทษ ขอโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์กับเธอ เพราะว่าฉันคิดถึงเธออยู่ตลอดเวลานะคะ ปลาที่ว่าย อยู่รอบถ้วยนี้นะคะ เห็นไหมคะว่าวนเวียนคิดถึง เฝ้าคิดถึงเฝ้ารอคอยวันและก็เวลาที่จะได้เดินทางมาพบเจอกับเธอ และก็แม้ยามค่ำคืนนะคะ แม้ยามค่ำคืนยามตื่น ยามอะไรก็แล้วแต่รู้สึกว่าได้มองเห็นความรู้สึกเรื่องราวระหว่างเราสองคน ที่เคยได้เดทกันได้ไปไหนกัน เขาต้องส่องคุณแน่ๆ ถ้าคุณไม่ได้บล็อกเขานะคะ เขารู้สึกว่าเขาได้ คิดถึงเรื่องราวเหล่านั้นได้ ได้นิ่งเงียบขนาดนี้คิดถึงคุณส่องถึงคุณดูรูปคุณ แล้วก็คิดถึงคุณหนักมากๆ เพราะฉะนั้นถ้วยนี้มันเป็นความรู้สึกที่มันล้นเอ่อออกมาเป็นสายออกมาแล้ว ด้วยความคิดถึงด้วยความอยากเจอ ด้วยความที่ต้องการอยากที่จะสบตาคุณ นะคะ อยากสบตา อยากเห็นรอยยิ้ม อยากพูดคุย อยากอยู่ใกล้ๆเหลือเกิน ความรู้สึกมัน ฟุ้งซ่านไปหมดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้น The World ก็อยากที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆนะคะ โลกใหม่ สถานการณ์ใหม่ อยากให้มันเกิดขึ้นเหลือเกิน อยากให้อุปสรรคอะไรที่มันผ่านพ้นไปเร็วๆเหลือเกิน ไม่อยากให้มัน ต้องแบบ คาราคาซังหรือว่ารอคอยแบบนี้จะแย่อยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเก้าไม้เท้าว่าอย่างที่บอกว่าเป็นอะไรที่ แม้จะเจอยังไง แม้จะเจออุปสรรคเสียใจเจ็บปวดยังไงนะคะ ก็ยอม เพราะในชีวิตของเขาก็อาจจะผ่านความเจ็บปวดเสียใจมาอย่างมากมายแล้ว เหมือนกับว่าเขาก็ยังมีความหวังนะคะ ที่จะได้เข้ามาเจอกับคุณนั่นเอง และสี่ดาบ ความนิ่ง ความเงียบอะไรก็แล้วแต่ มันทำให้เขารู้สึกได้คิด ได้ไตร่ตรองนะคะ ได้รู้สึกเรื่องราวต่างๆมากมายที่ระหว่างคุณกับเขาที่ได้พบเจอ เพราะฉะนั้นนี่แหละค่ะ ที่หกไม้เท้าใบแรกที่ออกมา อยากที่จะเดินทางมาหาคุณนะคะ แล้วก็อยากที่จะทำให้คุณภูมิใจในตัวตนของเขา อยากกลับมาแบบภาคภูมิใจ อยากทำให้รู้สึกว่าคุณมีความสุข อยากทำให้คุณรู้สึกว่าเป็นคนที่พิเศษนะคะ ในวันนั้น นะคะ วันที่เราได้เจอกัน แล้ววันที่เราได้ขยับสถานะความสัมพันธ์ด้วยกันนะคะ เพราะฉะนั้น การขอโทษ การขอโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ ความคิดถึงที่มันล้นเอ่ออยู่ในหัวใจ นั่นเองที่มันยัง คิดถึงมากๆ ถึงแม้จะนิ่งเงียบขนาดนี้ก็คิดถึงจนล้นหัวใจไปหมดแล้วนะคะ คนกองที่หนึ่งนะคะ ละมุนละหวันละไมมากเลยนะคะ ตอนนี้นะคะกับ topic ของเรา คืนนี้เขาฝากมาบอกอะไรกับคุณเป็นพิเศษนะคะ ฉันยังที่อยากที่จะมาหาเธออยู่นะ ยังอยากที่จะมาพบ อยากที่จะมาหา อยากที่จะมาเปลี่ยนแปลงสถานะความสัมพันธ์ อยากที่จะทำอะไรให้มันดีขึ้น อยากขอโทษ ขอโอกาส ขอพัฒนาความสัมพันธ์ ขอเจอหน้าเธอได้หรือเปล่า ฉันคิดถึงเธอมากๆ ในค่ำคืนนี้ค่ะ คนกองที่หนึ่ง ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลย สำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้ ขอให้ทุกคนคืนนี้นอนหลับฝันดีนะคะ ราตรีสวัสดิ์นะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่สองนะคะ กับ topic ของเรานะคะ คืนนี้เขาฝากมาบอกอะไรกับคุณเป็นพิเศษนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิ คนกองที่สองนะ จะหวานซึ้งเท่าคนกองที่หนึ่งหรือเปล่านะ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตนะคะ สื่อถึงคนกองที่สองค่ะ คืนนี้เขาฝากมาบอกอะไรกับคนกองที่สองเป็นพิเศษคะ Judgment สวยงามจังจังเลยนะคะ ฉันอยากเปิดเผยความจริงให้คุณรู้เหลือเกินนะคะ ฉันอยากเปิดเผยความในใจ ในใจลึกๆตอนนี้ให้รู้เหลือเกินนะคะ ว่าความรู้สึกของฉัน มันเป็นอย่างไรนะคะ หกไม้เท้า อื้อหือ ไม่แพ้กันค่ะ ไม่แพ้กันเลยนะคะ ไหนดูซิ หกไม้เท้า เจ็ดดาบ ทำไมต้องเจ็ดดาบคะ Justice King of Cups ตัวตนของเขาธาตุน้ำนะคะ หรือว่าคุณธาตุน้ำก็ได้นะ สลับตัวตนนะคะ คุณผู้ชายก็สลับตัวตนเนาะ ราชาถ้วยธาตุน้ำ เขาคนนี้เป็นผู้ใหญ่อบอุ่นและก็จิตใจดี friendly แล้วก็ดูดีมีเสน่ห์ใช่ไหมคะ เป็นคนนิ่งๆ เป็นคนใจเย็นอัธยาศัยดีนะ รักธรรมชาติ รักทะเล รักสัตว์ เป็นคนชอบชิลๆสบายๆ แล้วก็เป็นคนที่รู้สึกว่ามี เป็นคนที่คนเข้าหาเยอะ เป็นคนที่อบอุ่น ดูใจเย็น ดูจิตใจดีอยู่ด้วยแล้วมีความสุขมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นก่อนหน้านี้อาจจะมีใครคนใดคนหนึ่งรู้สึกว่าไม่เท่าเทียมในเรื่องของความสัมพันธ์ หรือว่า ไม่ยุติธรรมนะคะ เขาอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่า เสียเปรียบ ทำให้คุณหวาดระแวง ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเขาขี้โกงนะคะ หรืออะไรประมาณนี้ รู้สึกว่าคลางแคลง รู้สึกไม่เข้าใจในตัวตนของเขา เขาต้องทำอะไรให้คุณรู้สึกว่า คุณเดินจากมา คุณตัดจบมาแน่ๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นมันเป็นความรู้สึกของ ของพลังงานของคนคนหนึ่งที่เขาต้องการฝากมาบอกนะคะ สิ่ง อ่า ข้อความพิเศษจากคุณก็คือเขาอยากที่จะบอกความในใจกับคุณ การเปิดเผยความในใจว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ เขาอยากจะพบเจอกับคุณมากๆ เขาอยากที่จะทำให้ความสัมพันธ์ไปทางที่ดี แล้วเขาอยากที่จะทำให้เรื่องราวระหว่างเราสองคนมันไปต่อได้นะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะทำอะไรให้คุณได้รู้สึกว่าเข้าใจเขาผิดหรือว่าทำอะไรทำผิดกับคุณนะคะ ในทางที่ไม่ดีหรือว่าไม่เท่าเทียมไม่ยุติธรรมซึ่งความสัมพันธ์ เขาอยากจะบอกว่าเขาอยากที่จะกลับมา ให้ความสัมพันธ์ระหว่างเราสองคนยุติธรรมและก็เท่าเทียมกัน เพราะฉะนั้น มันเป็นความรู้สึกของคนคนหนึ่งที่เขารู้สึกว่า เขาคิดได้และเขามีความในใจที่อยากจะพูดกับคุณมากๆเลย ไม่รู้ว่าคุณอยากที่จะพูดกับเขาหรือเปล่านะคะ หกไม้เท้ามันเป็นการของการเดินทางกลับมาแบบ ภาคภูมิใจอยากทำให้คุณภูมิใจในตัวตนของเขาหรือว่าความรู้สึกของเขามันสุกงอมมันอยากที่จะเริ่มต้นนะคะ กลับมาสานความสัมพันธ์ต่อไปทางที่ดีเท่าเทียมกันแล้วก็ยุติธรรมซึ่งกันและกันนะคะ ความเป็นตัวตนของเขาอาจจะมีความอีโก้นะคะ อีโก้หน่อยๆนะคะ หรือว่าอีโก้มากก็ไม่รู้ เพราะว่ารู้สึกว่าจะมีความอีโก้ด้วย เหมือนกับว่าจะทำอะไรจะต้องแบบเออทำให้คนนึงแบบรู้สึกแบบภูมิใจมาต้องแบบมาอย่าง แมนมาอย่างฮีโร่มาแบบภาคภูมิใจหน่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นเขาอาจจะผ่านศึกสงครามมาอย่างมากมายด้วยความที่ว่าอาจจะมีความเป็นผู้นำเป็นคนขี้เล่นน่ารัก friendly ดูดีมีเสน่ห์นะคะ คนอาจจะชอบเข้าหาเขาด้วยความที่ว่าเขาเป็นคนที่ให้คำปรึกษาคนอื่นได้ดี เป็นคนทั้งมีทั้งเหตุผลแล้วก็มีทั้งอารมณ์นะคะ ควบคู่กันไป ราชาถ้วยธาตุน้ำนะคะ จิตใจดีอบอุ่น และ เขามีความในใจอยากพูดกับคุณแหละว่าเขายังรู้สึกกับคุณว่าเขาคิดถึงคุณและเขาอยากที่จะกลับมาพบเจอกับคุณนะคะ อยากจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันยุติธรรมเท่าเทียมกันแล้วก็ไปต่อในเรื่องความสัมพันธ์กันได้นะคะ คนกองที่สอง นี่คือ topic ของเราคืนนี้เขาฝากมาบอกอะไรกับคุณเป็นพิเศษนะคะ ก็มีความในใจค่ะที่จะบอกคุณ เพราะฉะนั้นอยากเปิดเผยความจริงให้คุณรู้ แล้วก็อยากที่จะฟังคำตัดสินของคุณด้วยว่าคุณจะโอเคกับเขาหรือเปล่า คุณจะตกลง say yes ไปต่อหรือว่าคุณจะ say no ถ้าคุณ say no เขาก็ต้องเคารพในการตัดสินใจของคุณ แต่เขาอยากมีความในใจที่อยากที่จะเข้ามาทำให้เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาไปต่อในเรื่องความสัมพันธ์แบบยุติธรรมและก็เท่าเทียมกันได้นะคะ คนกองที่ สองนะคะ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการติดตามรับชมในค่ำคืนนี้ ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีนะคะ ราตรีสวัสดิ์นะ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่สามนะคะ กับ topic ของเราค่ำคืนนี้นะคะ คืนนี้เขาฝาก มาบอกอะไรกับคุณเป็นพิเศษนะคะ คนกองที่สาม เดี๋ยวเราจะมาดูซิ หวานเท่าคนกองที่หนึ่งหรือเปล่า คนกองที่หนึ่งหวานมากเลยนะคะ คนกองที่สองก็หวานนะ แต่ไม่เท่าคนกองที่หนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูซิ คืนนี้เขาฝากมาบอกอะไรพิ อะไรกับคุณเป็นพิเศษคะ คนกองที่สาม ห้าไม้เท้า คุณทะเลาะกันใช่ไหมคะ คุณทะเลาะกัน คุณเถียงกัน คุณไม่เข้าใจกันนะคะ เด็กถือถ้วย เขาอายุไล่เลี่ยกันกับคุณ หรือว่าอายุมากกว่าคุณ ถ้าอายุมากกว่าก็จะมีความเป็นเด็กหรือว่าอ่อนกว่าวัย หรือว่าสมวัย และเป็นคนที่ขี้เล่น และเป็นคนที่ทันสมัยอยู่เสมอ แต่งตัวทันสมัยดูดี แล้วก็มีเสน่ห์นะคะ เป็นคนพูดจาฉะฉาน พูดจาดี มีเสน่ห์ในการพูด เขารอโอกาส เขาเฝ้ารอโอกาสค่ะ เขาถือถ้วย ถือความรู้สึกของเขาไว้ เขารอโอกาส ที่จะเข้ามาหาคุณ Infinity The Magician นะคะ เขารอโอกาสที่จะให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเดินทางไปในทางที่ดี เขาอยากได้โอกาสนั้นนะคะ The Magician คนคนนี้เป็นคนที่มีความรู้มีความสามารถแก่วิชาหลักแหลมนะคะ ฉลาดมีไหวพริบปฏิภาณที่ดี รอบรู้รอบด้าน รู้ไปหมดทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็รู้เท่าทันเหตุการณ์ เอ่อ อะไรต่างๆได้ดีด้วยนะคะ เป็นคนที่มีความรู้มีความสามารถพอตัวมากๆเลยคนนี้ The Death The Death ออกมาแล้วหนึ่งใบนะคะ <laughs> หกเหรียญนะคะ ทุกคนไพ่หล่นเยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวค่อยเก็บเนาะ หกเหรียญค่ะ คนนี้เป็นคนเป็น เอ่อ คนที่อบอุ่นแล้วก็จิตใจดีหรือเปล่า เป็นผู้ใหญ่อบอุ่นจิตใจดีนะคะ เป็นผู้ให้ ให้อย่างไม่หวังผลตอบแทนนะคะ แล้วก็เป็นคนที่แบบมีบริวารอะไรที่ดูแลเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็เขาอยากเข้ามาเป็นผู้ให้กับคุณนะคะ ก่อนหน้านี้เขาอาจจะยังไม่ได้ให้อะไรคุณ เขายัง ยังที่ไม่ได้พูดอะไร ยังไม่ได้เคยปฏิบัติแบบให้คุณเลยอะค่ะ เหมือนกับว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะรู้สึกว่าให้กันเกินไป หรือว่ายังไม่ได้เทคความสัมพันธ์อะไรกันเลย รู้สึกว่าต้องมีการทะเลาะกันและไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นแล้ว เพราะฉะนั้นเหมือนกับว่าเขาอยากกลับมา The Death การเปลี่ยนแปลงการ transform กลับมา ให้เป็นคนใหม่ ให้เป็นสถานการณ์ใหม่ ให้เริ่มต้นใหม่ไปทางที่ดี เพราะเขาอยาก support ดูแลคุณ อยากมาเป็นผู้ให้ ให้กับคุณ อาจจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างให้ เพราะฉะนั้นรู้สึกว่า เขาอยากที่จะขอโอกาสที่จะให้ความสัมพันธ์นะคะ สร้างความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาขึ้นมาใหม่ แล้วก็ให้มันเป็นไปทางที่ดี เพราะว่าเขาอยากเข้ามาดูแลคุณนะคะ คนกองที่สามกองสั่นต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าเขารู้ว่าคุณอาจจะไม่ให้อภัยเขาก็ได้นะคะ กับสิ่งที่ทะเลาะกันหรือว่าไม่เข้าใจกันนะคะ เพราะฉะนั้นเขาอยากได้โอกาส เขารอคอยโอกาสอยู่นะคะ นี่คือ เอ่อ คืนนี้เขาฝากมาบอกอะไรกับคุณเป็นพิเศษนะคะ สิ่งที่เราทะเลาะกัน เราไม่เข้าใจกัน เราเถียงกันนั้น มันอยู่ในใจของเขานะคะ มันยังติดอยู่ใน ในใจของเขา ความรู้สึกของเขาอยู่ที่มันยังคง อยากแก้ไขนะ เขาอยากแก้ไข อยากพูดคุย อยากเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างให้มันดีขึ้น ให้กลับมาเป็นอะไรที่ทำให้เราสองคนไปต่อกันได้ เขารอคอยโอกาสที่จะเข้ามาถึงในทุกๆวัน เพราะเขายังถือความรู้สึกนั้นที่อยู่ในมือ อยู่ใน อยู่ในใจของเขานะคะ อยู่ตลอดเวลา อยากที่จะเข้ามาทำ Infinity เข้ามาทำให้ความสัมพันธ์มันเป็น เป็นไปในทางที่ดีนะคะ เขายังมีความรู้สึกคิดถึงคุณ Infinity ความคิดถึง อยากที่จะทำให้ อยากทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเป็นไปสุดความสามารถของเขานะคะ เขารู้สึกว่าเขาจะพยายามทุกอย่างที่จะได้โอกาสนั้นกลับเข้ามาดูแล เป็นผู้ให้ผู้ support คุณนั่นเองนะคะ คนกองที่ สาม ก่อนหน้านี้เขาอาจจะยังไม่เคยได้ดูแลคุณ ยังไม่เคยได้ ให้คุณยังไม่เคยได้พูดอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว่า ดีใจหรือว่าภูมิใจนะคะ อะไรแบบนั้น เพราะฉะนั้นอยากที่จะ ได้โอกาสนะคะ กลับมา เริ่มต้นกันใหม่นะคะ ก็คือเป็นฝากมาบอก เอ่อ อะไรกับคุณเป็นพิเศษก็คือเขาอยากได้โอกาสที่จะได้เริ่มต้นใหม่ นะคะ ได้เข้ามาเป็นผู้ให้ผู้ support กับคุณนะคะ สิ่งที่ผ่านมาอะไรที่ไม่ดีแล้วก็อยากที่จะให้มันให้คุณยกโทษนะคะ หรือว่าให้อภัยเขานั่นเองนะคะ นี่คือพลังงานของ คนกองที่สามค่ำคืนนี้นะคะ ทุกคนก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมยังไงฟังไว้เป็นพลังงานนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า คืนนี้นอนหลับฝันดีนะคะ ไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ